เฮ้ย นั่นมันเกมอะไร สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับผมโดบ Play to Earn อีกแล้วนะ ในเมื่อเราจะกลับมา run วงการ เอ็น เอฟ ที แล้วเนี่ย run วงการ Click to Earn เราก็ต้องไปให้มันสุดนะฮะ อีกหนึ่งเกมนะครับ KeeKee Coin เกมนี้นะครับ mint เอ็น เอฟ ที เอาไปขุดนะครับ แล้วก็รอ earn ได้เลย มันเล่นยังไง เกมนี้ที่ผมลงทุนอยู่แล้วนะฮะ ไหนๆเราก็มาจะมาสายนี้แล้วเราก็ต้องไปให้สุดฮะ เราไปดูกันว่าเกมนี้มันเล่นยังไงฮะ เข้าไปที่เกมก่อนนะครับ มันเป็นเจ้าไก่ ที่เราต้องมิ้นออกมา หรือเราสามารถไปซื้อในตลาดได้นะครับ โดยใช้ Market ใช้กระเป๋านะครับ Bitget เป็นตัวกลางนะ กระเป๋านี้นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เติมอะไรลงไปนะ เดี๋ยวก็จะซื้อให้ดูเหมือนกันนะครับ วิธีการเล่นเนี่ย คือเราต้องมิ้น เอ็น เอฟ ที ออกมาครับ ตัวนี้ มิ้น เอ็น เอฟ ที ออกมา เพื่อสุ่มเอาไก่ออกมาแล้วเอาไก่ เราไปทำการ ขุดนะครับ แล้วก็ไก่เนี่ยพอขุดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ต้องมี มีการเอาไปกินน้ำด้วยนะครับ เอาไปกินน้ำเพื่อชาร์จพลังให้มัน แล้วก็ให้มันกลับมาขุดหรือว่า earn ให้เราได้อีกนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับ มันจะมีวิธีการ burn ไก่ออกจากเกมเนี่ยอย่างมหาศาลมาก คือการเพิ่มเลเวลของไก่นะฮะ คือการเพิ่มเลเวลก็คือหนึ่งบวกหนึ่งก็คือเป็นเลเวลสอง เลเวลสองรวมกันก็คือเป็นเลเวลสาม เลเวลสามรวมกันก็คือเป็นเลเวลสี่ ถ้าเกิดเราต้องการไก่เลเวลสองเนี่ย ก็คือใช้ไก่สองตัว แต่ถ้าเกิดจะได้เลเวลสามเนี่ยต้องใช้ไก่สี่ตัวนะครับ รวมกันนะสี่ตัวก็คือหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง แล้วก็มารวมกันสองบวกสองเป็นสามใช่ป่ะสี่ตัวเท่ากับเลเวลสาม ถ้าจะเอาเลเวลสี่ก็ต้องมีไก่ทั้งหมดแปดตัวนะ และไก่ในตลาดเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อมาเนี่ยมันก็ตกอยู่ที่ตัวละประมาณตัวละ เจ็ดแปด ดอลน่ะถึงสิบดอลนะครับ แล้วต้องเป็นไก่ที่ตัวเหมือนกันด้วยนะ ต้องตัวเหมือนกันด้วย ถึงจะเอามารวมกันได้นะ ไม่ใช่ว่าเอาไก่อะไรมารวมกันได้ เพราะนั้นเนี่ยถึงเรามิ้นออกมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตัวซ้ำนะฮะ แต่ไก่ที่มันระดับดีๆ หรือว่าไก่ที่มันแบบตัวสวยๆตัวแบบแจ่มๆอ่ะ มันก็จะมีราคาเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองมิ้นให้ดูก่อน วันนี้เดี๋ยวจะลองมิ้นให้ดูก่อน เพื่อเมื่อเรามีไก่แล้วใช่ไหม เราต้องเอามาเอาเอามันลงไปแบบ mining ครับ อันนี้คือเลือกลงไปได้เลยนะฮะ ถ้ามันไม่เต็มเนี่ยก็คือเลือกลงไปได้เลย แล้วก็ดูห้อง ก็ดูห้องไหนไม่เต็มอ่ะ ถ้าเกิดเรามีไก่เราก็ใส่ได้เลยนะครับ มันก็มีอยู่หลายห้องมากๆตอนนี้มันก็ลงได้หมดเลยนะครับ พอมันครบวันหรือว่าครบจำนวนชั่วโมงที่มันจะ ลงไปหาแล้วกลับมาเพื่อเอาเหรียญกลับมาให้เราเนี่ย พอเสร็จแล้วเราก็ต้องมากินน้ำเหมือนกัน พักผ่อนนะฮะ เหมือนเอาไปชาร์จพลังให้มันกลับมาเพื่อให้มันกลับไปขุดได้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของ land ด้วย ถ้าเกิดใครที่เป็นเจ้าของแบบทั้งเหมืองขุดทั้งบ่อน้ำเนี่ย มันก็จะได้เรื่องของผลประโยชน์ไปนะครับ เรื่องของผลผลประโยชน์ในการที่คนอื่นมากินน้ำหรือว่าเข้าไปขุดนะครับในพื้นที่ของเราใช้ทุนพอสมควรอยู่นะครับ เราพูดถึงเรื่องไก่ก่อนนะครับ ถ้าเรามีไก่เนี่ยมันก็ earn ได้เลย มันมีระดับบอกอยู่นะว่าเลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่เลเวลห้าเนี่ยมันจะให้ผลตอบแทนเนี่ยแตกต่างกันนะเลเวลหนึ่งเนี่ยอันนี้คือไม่แนะนำเท่าไหร่เพราะว่าโดยรวมแล้วคิดแล้วอะแม่งขาดทุน เออ มันขาดทุนนะฮะ เลเวลหนึ่งมันขาดทุน เพราะว่ามันใช้ระยะเวลาตั้ง สิบห้า วันกว่ามันจะ earn มา แค่ ห้า ดอลน่ะ รวมอ่าห้าดอลในมูลค่าของเหรียญนะ เออ ในมูลค่าของเหรียญนะ สิบห้า วันเลยนะ คือตัวหนึ่งอะตีไปประมาณ สิบ ดอลอะ สิบห้า วัน earn ได้แค่ ห้า ต้องเป็น สามสิบ วันนะฮะ ถึงจะได้คืนทุน มัน มัน มันเหมือนไม่ได้อะไรกับการที่เลเวลหนึ่งนะ เลเวลสองก็ได้นิดหน่อยนะครับ ผมว่าเลเวลสาม สี่ ห้า ขึ้นไปเนี่ยจะเริ่มเห็นแล้วนะ สาม สี่ ห้า ขึ้นไปผมว่าจะเริ่มเห็นแล้ว เพราะว่าเลเวลสองเนี่ยมันใช้เวลา แปด วันในการที่มันจะ earn earn เหรียญหนึ่งรอบที่เรากลับเรากลับมากดเคลมเลเวลสามเนี่ยก็คือ สี่จุดแปด วันกลางๆนะ สี่จุดแปด วันก็คือตีว่า ห้า วันแหละ ห้า วันจะได้ทุก แปด จะได้ แปด จะได้ แปด เนี่ย ห้า วันนะ ก็ตีประมาณว่า เลเวลสามเนี่ยเราต้องใช้ไก่ เมื่อกี้เราคำนวณว่าไก่ สี่ ตัวใช่ไหม ถ้าเกิดไก่ สี่ ตัวตัวละ สิบ ดอลก็ใช้ประมาณ สี่สิบ ดอลในการที่จะ หาค่าแก๊สแล้วประมาณสักเกือบ สี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ดอลนะประมาณนั้นนะ ไม่เกินไม่เกิน ห้าสิบ นะฮะ เอาไปดูไก่ในตลาด ไก่ในตลาดเห็นว่าตัวละประมาณ แปด ดอล แปด ดอล เก้า ดอลอย่างเงี้ย ผมตีกลมๆนะว่า สิบ ดอลแล้วกัน สิบ ดอลนะ เรามาดูว่าถ้าเกิดเลเวลสามคำนวณเลยนะ เลเวลสามต้องรวมไก่ที่หน้าเหมือนกันนะฮะ หน้าเหมือนกัน มันต้องเป็นหน้าเดียวกันนะเนี่ย ตัวเดียวกันเป๊ะๆดูดิแม่งมีตัวเดียวกันเยอะไหมเนี่ย อย่างสองตัวนี้รวมกันเนี่ย จะได้เป็นเลเวลสอง เราก็ต้องไปหาไอ้สองตัวนี้รวมกันเป็นเลเวลสองแล้วก็เอามารวมกันเป็นเลเวลสาม อันนี้คิดตามนะ เข้าใจนะทุกคนนะ ต้องตัวเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นต้องใช้ทั้งหมด สี่ ตัวในการที่จะผสมขึ้นมาเป็นเลเวลสามนะครับ ห้า วันได้ แปด ดอล แปด ห้า สี่สิบ แปด ห้า สี่สิบ เท่ากับว่าเราต้อง earn ทั้งหมด ห้า ครั้ง เราต้องเท่ากับว่าเราต้อง earn ทั้งหมด ห้า ครั้งใช่ไหมครับ ก็จะคืนทุนในเลเวลสาม หนึ่งตัว เลเวลสี่ก็ต้องมีเลเวลสาม สองตัวนะครับ ถึงจะรวมกันเป็นเลเวลสี่ใช่ไหม สี่ตัวรวมกันเป็นเลเวลสามเท่ากับว่าต้องมี แปด ตัวนะครับ เลเวลสี่ต้อง แปดสิบ ดอล อ่ะ เลเวลสี่ แปดสิบ ดอลนะครับ แปดสิบ ดอล แต่ของเลเวลสี่เนี่ยจะ earn ทุก สาม วัน สาม วันจะได้ สิบ ดอล เฮ้ย อันนี้แม่งน่าสนใจนะ เลเวลสี่เนี่ย สาม วันจะได้ สิบ ดอลนะครับ คืนทุนไล่เลี่ยกัน แต่เมื่อคืนทุนแล้วเนี่ย เลเวลสี่จะคุ้มกว่า เฮ้ย เอาแม่งน่าสนใจอีกแล้ว เลเวลสี่แม่งน่าสนใจอีกแล้ว เอามาดูเลเวลห้ากัน เลเวลห้าเนี่ย earn ทุกวันครึ่ง สิบหก ดอล เลเวลห้านี่ต้องใช้กี่ตัววะ แปด ตัว สอง ครั้งใช่ไหม สิบหก ตัว หนึ่งร้อยหกสิบ ดอล earn สิบ ครั้งคืนทุนไอ้เหี้ยเลเวลห้าแม่งน่าสนใจวะ เลเวลห้าน่าสนใจเพื่อนๆ เอาไงดีวะ เอาตัวเดียวเลเวลห้าแม่งเลยปะล่ะกูอะน่าสนใจนะ แต่ว่ามันต้องใช้ตัวซ้ำมหาศาลมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะไปดึงในตลาดเนี่ยมันน่าจะ work กว่า เดี๋ยวผมจะลองดูมิ้นหนึ่งตัว ได้ตัวไหนแล้วลองไปหาในตลาดดู เอ้ยตัวไหนมันหน้าเหมือนเราแล้วก็ดึงมาดู เอ็น เอฟ ที ก่อน ไอตัวนี้ถ้าเกิดเราต้องใช้ประมาณ สิบ ดอลนะนะ ต้องแลกมาประมาณ สามแสน สาม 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 สามร้อยล้านเลยวะ สามร้อยล้านเหรียญของมันอะโอ้โหเฮียเหรียญเยอะเหลือเกิน เพราะว่าเหรียญมันถูกครับ ไปดูใน PooCoin เหรียญมันราคา ศูนย์จุดศู ศูนย์ศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองแลกดูนะครับเอาแลกมาสิบดอลแล้วกัน ดูที่สิบดอลได้เท่าไหร่มันบวกค่าแก๊สด้วย หกเปอร์เซ็นต์ อ่ะสองแล้วกันน่าจะพอนะทุกคนต้องเตรียมค่าแก๊สด้วยนะอันนี้อยู่บน chain บี เอ็น บี นะครับแล้วผมก็ swap เลยน่าจะพออยู่มั้งครับอ่ะผมจะมิ้นดูอ่ะ มิ้นไปแล้วค่าแก๊สนี่แพงนะแก๊สเมื่อกี้สองดอลเลยนะโอ้ย ได้ตัวนี้ว่ะไอ้ที่นี่แม่งเท่จังวะเรามาดูดิว่ามันราคาอะไรตัวสีฟ้าเนี่ยตัวละเก้าดอลตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะตัวนี้เยอะใช้ได้เราต้องซื้อสิบหกตัวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปให้ดูก่อนละกันเดี๋ยวผมจะ พี ทู พี นะครับ ยู เอส ดี จาก BYBIT มาเลยนะฮะใครที่ยังไม่มีแอปที่สามารถเทรดเหรียญคริปโตได้เนี่ยสามารถเข้ามาสมัคร BYBIT นะใช้ง่ายนะครับใช้ง่ายยืนยันตัวตนไม่ยากเลยฮะผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับทั้งหมดเลยทั้ง Bitget นะครับ Wallet แล้วก็ตัวเหรียญด้วยนะครับแล้วก็ตัวของ BYBIT ด้วยเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้เลยครับเมื่อส่ง บี เอ็น บี เนี่ยไปที่กระเป๋า Bitget Wallet นะครับเดี๋ยวผมกดฝากเหรียญลงมานะตรงนี้นะผมลองโอนมาก่อนนะเพื่อนๆนิดนึงเราโอนมาสัก ศูนย์จุดหนึ่ง ก่อนนะรอดูซิมันไปไหมโอเคเข้าแล้วเพื่อนๆสวยงั้นส่งไปหมดเลยครับมาแล้วโอ้โหเดี๋ยวเราลองซื้อทีละตัวเอาตัวแรกก่อน confirm โอเคตัวนี้ส่งไปที่กระเป๋า MetaMask เหรอ ใช่ไหมลองดูนะผมลองดูก่อนตัวหนึ่ง จะได้ไม่งง กระเป๋า MetaMask ของผมนะอันนี้นะ ครบเลขมาเลย chain บี เอ็น บี เหมือนกันเนี่ย send ปึ๊บส่งไปที่ address มีค่าแก๊สด้วยนะ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าค่าแก๊สตอนนี้ โอเคค่าแก๊สถูกอยู่ครับ ส่งไป เฮ้ยมาแล้วสองตัว เอาว่าผมยังได้ตัวไม่ครบแหละแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองผสมให้เพื่อนดูก่อนนะครับผมถ้าเกิดใครที่ต้องการหานะเข้ามาที่เว็บ Bitget เนี่ยแล้วก็พิมพ์ตรงกดคำว่า เอ็น เอฟ ที ครับแล้วก็ search เลย KeeKee เนี่ย search คำว่า KeeKee เอ็น เอฟ ที นะเอาชื่อตัวละครอ่ะที่เราจะที่เราต้องการอ่ะมาพิมพ์ครับ ตัวผมอ่ะมันไม่มีแล้วถ้าเกิดใครที่สุ่มได้เนี่ยก็เอามาตั้งขายได้นะผมรับอยู่ประมาณสักสิบดอลสิบเอ็ดดอลน่ะตั้งขายได้เลยนะครับแล้วก็บอกผมด้วยนะผมขาดอีกสามตัวนะเดี๋ยวผมมาผสมเดี๋ยวลองเดี๋ยวผมมาทำทีอีกทีนึงนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมลองผสมให้เพื่อนดูก่อนนะสมมติว่าเรามีตัวนี้นะกด merge เสร็จแล้วเนี่ยให้ไปก๊อปเลขตัวที่เลเวลเดียวกันหน้าเหมือนกันมานะอันเนี้ยมันเลขอันเนี้ยหนึ่งสอง สองหนึ่งสองศูนย์สองเก้าเนี่ยก๊อปมาเลยแล้วก็มากดที่ตัวเลเวลเดียวกันครับ ใส่แค่ตัวเลขนะไม่ต้องใส่สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็กดนี่ได้เลยครับ มันก็เสียค่าแก๊สนะประมาณตัวละ หนึ่งจุดสาม ดอลนะครับอย่าลืมเผื่อค่าแก๊สมาด้วยนะเห็นไหมผมก็จะมีเวลสองผมให้หมดเลยดีกว่าเนี่ยผมขาดอีกสามตัวแล้วผมจะได้ครบเป็นเวลห้าพอดีเว้ยเพื่อนๆใครมีก็ลงขายเลยนะเนี่ยผมขายอีกสามตัวนั่นเองผมจะได้เวลห้าหนึ่งตัวแล้วถ้าเกิดผมได้เวลห้าหนึ่งตัวนะ ดูดิถ้าเกิดผมได้เลเวลห้าหนึ่งตัวเนี่ย นะครับ ผมจะ earn ได้ประมาณ สาม วัน สิบหก ดอลสามวัน สิบหก ดอลผมลงมาทั้งหมดประมาณ ร้อยหกสิบ ร้อยเจ็ดสิบ ดอลร้อยแปดสิบ ดอลอะตีแบบเลขกลมๆร้อยแปดสิบ ดอลนะ ผมตัวครบเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเอาลงไปใน อ่าบ่อเหมืองขุด แต่ว่าอันเนี้ยถ้าเกิดเรายังไม่ได้ตัวที่เราต้องการเนี่ยอย่าไปกดลง ไม่งั้นมันจะผสมไม่ได้นะครับ อย่าไปกดลงเหมืองขุดก่อนนะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ตัวที่ต้องการนะครับ ไม่งั้นมันจะผสมไม่ได้นะ อีกเรื่องนึงเนี่ยเรื่องของการ staking land เนี่ยเราก็มาซื้อได้นะ เนี่ยถ้าเกิดใครสนใจเรื่องของ land ที่มีผลค่าผลตอบแทนเวลามีคนมาขุด ทั้ง land เรื่องของการขุด แล้วก็ land เรื่องของเรื่องของบ่อน้ำที่เราต้องมากินน้ำแบบ มาเติมพลังอะ่ะ เหมือนกันก็จะได้ผลตอบแทนนะครับ เนี่ยตามเปอร์เซ็นต์ของ land ที่มีนะ เออไปซื้อได้นะครับ มากดมินได้นะ staking ก็เหมือนว่าเราได้เหรียญมาแล้วแต่ว่าเราอยากเอาเหรียญของเราเนี่ยมาทำกำไรต่อนะครับแล้วก็สามารถเอามากด staking ได้ ก็จะเสียค่า tax ด้วยนะ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็สำหรับ KeeKee World เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่สนใจเนี่ยก็เข้ามา ดูได้มาเล่นได้มาศึกษาหาข้อมูลก่อนได้นะ หรือว่ารอดูก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมจะอัปเดตอีกทีนึงนะครับว่าเกมเนี่ยเป็นยังไงไปถึงไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็รอตัวให้ครบอยู่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงว่าตัวครบแล้วกดลงไปเล่นแล้วเคมเป็นยังไงนะครับ หนึ่งจุดหก วันเลยสำหรับตัวเลเวลห้านะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับ เมื่อผมหาตัวครบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่สำหรับเกมที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเกม เอ็น เอฟ ที เนาะนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ